สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนครสวรรค์ค่ะ วันนี้ค่ะทางสาขาของเราค่ะ ก็หยิบเอาแหวนนะคะ เป็นงานยอดนิยมเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ จะเป็นงานนะคะปั๊มหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นลายจิกเพชรตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีไซส์นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 49 เลยค่ะถึง 65 เลยค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากจะเอาไปแบบว่าเซอร์ไพรส์แฟนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบ มีลายนะคะ ให้เลือกแบบว่าหลายแบบหลายลายเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ ก็สามารถเข้ามาชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 056 ค่ะ 257 ค่ะ 077 ค่ะ วันนี้ทางสาขาแมคโครของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ